ไปฆ่าคนได้ปะเอาดาซี่ดิโล
พี ppmonster มาเป็นป่าให้ โอ้โห เล่นสบายอะไรขนาดนี้ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะ กับ Channel FZK Frozenkiss ค่ะ ตอนนี้แนนก็ลงแรงกับ dlucy นะคะ มือไม้คู่คิสเป็นดุยนะคะ เล่น ppmonster นะ แล้วก็หมอทอมนะคะ อีกคนหนึ่งลุยกัน กดรอกลิ่นฟุ้งใช่นะ
เอาเลยได้ไหมเนี่ย
เลย เลยเลย
ลาฟูเลสล่าง
ลาดบู วิบอดัม
ระวัง พอคีพอคีพอ
โอ้ยเจอกิลเดอร์ว่ะ
มาจ้าเดี๋ยวเจอ
เอามามาจ้าไปกลาง
ทามิซ่าทามิซ่า
มันเมียดมันเยอะจัง
ใช่ ออกทอยอันนี้เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
ออกทอยดีไหม
เมดเยอะมาก โดยมาจ้าโล สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคเดี๋ยวผมออกไป
เดี๋ยวผมออกไปสักพักหนึ่งขึ้นว่า
มังกรขึ้นบนนะบนระวังเลยละ
อะไรนะ <laughs> ออกจากเกม
ตวงกรอบป้อมก่อนนะเว็บเนี้ยตวงกรอบป้อม
เฮ้ย เออ ไม่อยากใช้ X skill
เดี๋ยวเอามังกรเลยเดี๋ยวค่อยไป
เอาไปช่วยเรา
อุ้ย
เฮ้ยไหวป่ะน่ะ
อุ้ย
ฟาดมัน
อีบาวด้ามตายแล้วนะ
เธอแทงเลยเธอเธอเข้าไปแทงเลย
อีบ้า
แทงอยู่แทงอยู่
โอ้ยไม่ทัน
ไอ้ป่ามันก่อน ป่ามันติดหนีไปแล้ว ล่างมังกรเข้ากลาง เปิดมังกรรอนะ
ได้แล้วเดี๋ยวขึ้น
เออมาจ้า
ตัวว่ามันเป็นอีเลสแน่ๆ
ไม่มานี่แล้วมานี่แล้ว
ไปฆ่าคนได้ปะเอาดาซี่ดิโล
เอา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 
ไปเลย มาจ้ายังไม่รู้เรื่องเลย
ก่อนดี
ไม่ทัน
รี
ดีไม่ดีดี
ไม่ออก
ทันปะ
ไกอาปะหรือว่า
เออ ทัน
ไปอะไร
อุ้ย <laughs> เพื่อน เพื่อน เรามีความเบลอร์ว่ะ แกดูของที่ฉันออกดิ
何
เจ๊
เธอต้องออกมา
บูสองข้าง
รองเท้าสองข้าง
เจ๊เจ๊ทำอะไร
เออใครเขาใส่กันข้างเดียวเนาะใช่ไหม
มาถอยมาถอยมาถอยคีบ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 
โอ๊ยไปปะเนี่ยฮะถามจริง อะไร
เราเจอคนโยนแล้วทุกคน
นี่ ตีเบาดัมโล
ฉันกดซื้อเองด้วยนะ
เบาดัมโลนะกลับบ้านดีกว่าวะ
ฉันอยากแคปแต่ฉันแคปไม่ทันอ่ะ
เบาดัมสามสิบเปอร์เซ็นต์ บุ้มตรงแม่น้ำ
เอ้ยเลสยังอยู่เด้อ
ตรง
มามาตวงตวง
วับกลับแล้วปะตามไปตามไปเข้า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 
ไม่อยู่อ่ะ มันไม่อยู่ในนั้น
สวยครับสวย
เดินไม่ทันมันเดินไม่ทัน
ดาซี่มา ไม่ต้องกลัวไอ้น้อง พี่จะดูแลเธอเอง อ้าวแม่งใช้หนีวะ
เฮ้ยเกือบ
ไปรับอยู่รับอยู่รับอยู่
ไปอยู่อ้อ
โอ้ยโดนแย่งนก
สวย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 กลับบ้านก่อนนะ โอ้ยคีบข่อย
เฮ้ยมันไม่ skill ตัวนั้นที
เข้ากลางให้ครับเข้ากลางให้ก่อน
ไปด้วยไปด้วย
โซน
เฮ้ยมัน มาจ้า
thank you จ้า
ที่นันติ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ยไอ้นี่มานะไอ้นี่
ไกลอะไกลอะกลับ
โหโคตรโหดกระโดดยิง
เออ
ทำไมฉัน
อ้าว ทำไมใครปล่อยน้องดุกดุยตายนี่
คลิปเล็ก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 ตรงตัวคลิปเล็ก
ผมไปฆ่ามันในป้อมมา
<laughs> หิวเอง
ไกลเกินตะเกียตามไม่ทัน
อย่า
<laughs>
เอาพาฉันตาย
กลับบ้านแป๊บเฟรน
ก็อย่างไรป่ามันก็ไม่ได้ฟาร์ม
<coughs>
โหเวทอย่างเยอะ เฮ้ยมาจ้า เฮ้ย เดินไล่ขนาดนี้เพื่อนมาเหรอวะ ฮะ เป็นยังไง ฮะ ฮะ
ได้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 
ฮะ ฮะ
เจ๊มาตีอย่างครับ
ยัง ไล่อย่างเดียวเดี๋ยวมันก็มาอีกเนี่ย
ชิวๆป้าทอม
มันหิวเจเว้ย
เจ๊พร้อม
อืม ข้างบนเป็นไงวะ
ไม่เวฟละคีบไม่เวฟคีบไม่เวฟอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กำลังไปกำลังไปโอ้โอ้
คีบไม่เวฟละแต่ว่าไอ้คาเฟเนียติดแล้วบอลดัมติดแล้วด้วยสองตัวเลย
เจ๊เอาดิ
อยู่อยู่อยู่นี่
ดาซี่ด้วยอันติแล้วไปเลย
โอ้ยคลิปเข้า
ดาซี่อันติสามตัวเลย
ไปเลยลุย
มามา
โลสามตัว
อ้าว หายแล้วเด้อ
มันตี
ดาซี่เลือด
เจ๊มันตี
ดาซี่ไม่โลตัวนึง
มาดูดิเจ๊ลงมาดูเร็ว
อะไรวะ ดูอะไร
ดูบูมาดูบูเอ้ยเลสอะเลสอะ
คลิป เลสเฮ้ยดำดำดำคาเฟ่นี่ข้างหลัง
เจ๊อย่า เจ๊ไม่ต้อง skill นะ
คาเฟ่นี่ข้างหลัง
ให้มาดูเฉย
อืม
ๆได้ตัวเลย
อ่ะ มาละจ้า มาละจ้า
อุ๊ย
เฮ้ย
อะไรขนาดนั้นกันนั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ย
หมายถึงหมอทอมใช่ไหม
แล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว
<laughs> ตวงเอาเอาเล็ก
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ตวงเอาเล็ก
ก็ได้จ้า เอามังกรเปล่า
อ๋อ
เอาป้อมบนก่อนตัว
ตรงมาช่วยยิงคนก่อนยิงคนได้ยิงคนได้
โอ้ยขอยิงคนหน่อย
ดาซี่อยู่กลางนะ เฮ้ยมีบูอ่ะ
อยากมีแอสซิสต์
ขโมยแป๊บ มันรู้ว่าไหม
มาแล้ว
เดี๋ยว
มาแล้วจ้า
ฉลาดนะ
เดี๋ยวทำทำวิ่งไปอยู่
ฮะอยากได้บู
พี่แนนไม่เอาพี่แนนไม่เอา
เจ๊กลับมาเจ๊กลับมา
<laughs> ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว
คีบกลางฮัลโหลมาคีบกลางเร็วเจ๊คีบกลาง
แค่อยากได้บู อยากขวิดคน
เติมบนอยู่เติมบนอยู่
มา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 
มันมีอีกตัวหนึ่งนะดาซี่อ่ะ
ชุบห้าวิชุบห้าวิชุบห้าวิ
มันใช้อันติไปแล้วดาซี่อะเมื่อกี้ อ้าวลืมล็อกว่ะ เอ้ยลืม
มันมันมันแลกเลนมันแลกเลนกันแล้ว
ลืมล้าง
โอ้ยป่าเราไม่อยู่นะป่าเราอยู่ข้างล่าง
ทำอะไรได้
โอเคโอเค
อุ้ย โอ้โห
เดี๋ยวดันดันกลางก่อน
เคลียร์กลางเลยตวง
ตัวมายิงคองด้วยตัว
ไป
ลงมา
ทอม come back back home
ทำทำโดนจับทำโดนจับ
กัปตันสั่งมาแล้วลุย
ทำไปชุบทำไปชุบทำชิวๆ เอากำกดชุบไม่ทัน
โอ้โหฉันอุตส่าห์
กดชุบไม่ทัน
come back
บ๊ายบาย see you later
no
โอ้ยฉันไม่อยากเป็นคนปล่อยมังกรเลยลำบากใจ
ลำบากใจทำไมคะ
ปล่อยไหนดีเนี่ย
มังกรคือความรักของเธอเหรอ เธอถึงไม่อยากปล่อยไปอ้อ
ไม่ใช่ลำบากใจว่าปล่อยตรงไหนจะไม่ดูโง่
ความพี่แนน
ปล่อยล่างดีกว่าเดี๋ยวรอคีบมา
ปล่อย มันมากันหมดแล้ว
ฮะ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยข้างล่าง
โอ้อย่างรวยดุยดุยหกพัน อีกฝั่งสี่พัน
โอ้ยห้าตัวข้างล่างห้าตัว
ตัว
เพื่อน
ลงไปปล่อยลงไปปล่อยในมังกร
ยัง ปล่อยในไหนนะ ในมังกร
อันไหนนะ
เปิด
ไกลๆอ่ะ
ในมังกร
อุ้ยบูอยากได้ไม่ทัน
ปล่อยไกลๆอ่ะแต่ปล่อยบ้านเราเนี่ยมันจะได้
กลางสาม
อ๋อ
ปล่อยแบบตรงเนี้ยปล่อยแบบตรงเนี้ย
ฉันต้องกลับบ้านเหรอเนี่ย
ขอถามพี่ดุยหน่อยค่ะ การปล่อยในบ้านดียังไงบ้างคะ เร็ว ให้ความรู้น้องๆหนูๆหน่อยเร็ว
กี้มันตัวใหญ่ไงเจ๊
อ่า ก็ปล่อยใส่เบลดัมอะเบลดัมก็ตัวใหญ่ เราเล่น โดะ
เอ๊ะกำลังไปตรงนั้นน่ะอะไรวะ
ยา
ครับ
อุ้ยมีคนหิวปะอย่างเงี้ย
เจ๊
อย่างเงี้ยคือมีคนหิวถูกปะ อุ้ยฆ่าฉันเลยค่ะ
ฉันตาย
อ้าวว่าจะเอา
อุ้ย
ฉัน
อย่า
ฉันชุบเจ๊แต่ฉันตาย
ไม่ได้แล้วอ้วน
เออตายด้วย ว้ายมีคนโยนเกม
โอ้ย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 
ใครโยนใครเข้าไปก่อนนะ
มีคนโยนเกมค่ะหัวหน้า ฉันเอง
อุ้ยมังกรละมังกรที่ฉันอุตส่าห์ปล่อย
มางัดฉันเหรอ
คอมพานีระวัง
มาได้
ป้อมได้นะพี่
เอาอีนี่แหละ
น้อง
ป้อมเลย
น้องมาจ้า
อ้าว
โหทอมการตายเมื่อกี้ทำการเงินจากอันดับสองร่วงเลย
ซีครับ
เอฟ ซี ครับ
เสียหายปุด
เอฟซีใครวะ
เจ๊ปะ
อ๋อเจ๊ไม่มีใครนะพี่
ๆอ๋อฉันไม่ได้เปิดแชทนี่
คนไหน
ดูดิเข้าดิเข้าดิ
เจ้าใช่ไหม ไป ลุย แกว่า
แกฉันไม่ตาย
ตายยกตี้ไหม
จ๋วยจ๋วย
ไม่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยตัวหนีตัวหนีตัวหนี
เฮ้ย
รันรันรันบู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 
ดันล่างให้จ้า
เดี๋ยวตายไม่รู้ตัว
อืม
รู้ว่าเจ๊อยากได้
วาย
แหมรู้นะเจ๊รู้นะ
วาย
เจ๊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 เห็นอะไรไหมเห็นอะไรเหมือนเราไหม
เออเห็นเห็นเห็นบ้านเราไงบ้านเรา
รวมตัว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 
เฮ้ย
เจ๊ไปเอาอะไรเนี่ย
เพราะว่านี่
อะไร
เห็นเหมือนกันเนี่ยเห็น
ของมันไปแล้ว โบเราอะ
เฮ้ยมันเวทมันเวทมันเวท
เฮ้ยมันเวทเลสเรา
สวยจ้ะ
เหมือนเราไม่เต็มใจอะดุย
ตีคอง
เพื่อนทำอะไรผิดนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเหมือนเราไหมเห็นเหมือนเราไหม
ไม่เอาโอ้ยไม่อยากได้
เฮ้ยเก็บเลสอยู่เก็บเลสอยู่
ปล่อยปล่อยขวา
เพื่อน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 
เวทเลสอยู่
เดี๋ยวรอคีปชุดนี้ก่อน
ไปด้วย
ทอม
เขาถอยมาแล้ว
เวทเลสอยู่
ปล่อยเวฟเนี่ย
เจ้าคีปเจ้าคีปตัวน้อย
ปล่อยเลยได้ตรงได้แม่งเลยย้ายมันเก่ง
อุ้ยอุ้ยเจ็บจังอะ
คุยกูบินแล้ว
ให้ตรงยิงป้อมไป
ตันสี่ตันสี่ตันสี่
อุ้ย อุ้ยอ้าวโดนหูบ
โอ๊ยโดนหูบ
ฉันโดนหูบ
เฮ้ยโอ้โห
ยิงป้อมให้หน่อยจ้า
โอ้โห
เดี๋ยวชุบไปแล้วนะ
หมดแล้วจ้า
อืม
ยิงบ้าง
ยิง
ชี้หมด
เฮ้ยเรามีมังกรอยู่ เย
ตันสี่
้
no.
จบไปแล้วนะคะสำหรับการลงแรงกับ ppmonster นั่นเองก็เล่นเป็น quillen นะคะ โอ้โห The Back ของจริง เรียกได้ว่า ง่ายไปหมดเลยนะคะสำหรับเกมนี้จะเดินไปไหนทำอะไร ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ให้แนนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย